เรียนไปเรื่อยๆครับ ขอขอบใจนักเรียนที่เข้ามาเรียนกับครูอภินันท์เรียนไปเรื่อยๆ แล้วนักเรียนก็จะได้ทักษะนะครับในการเรียนรู้ด้วยเทคนิคการสอนของคุณครูอภินันท์คือแปลให้ทุกคำศัพท์เขียนให้ทุกประโยคที่แปลและ บอกหลักไวยากรณ์นะครับ เดี๋ยววันนั้นคุณครูอภินันท์คิดเป็นสโลแกนขึ้นมาว่าบอกทุกคำศัพท์จับมาเขียนทุกประโยคโขกด้วยหลักไวยากรณ์ เออ ต่อไปนี่ใช้สโลแกนนี้ดีกว่า ผมเข้ามาหนึ่งท่านนะครับ ตอนนี้นะครับ ขอทำความสวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับสู่การสตรีมสดนะครับของช่อง Krunan Channel นะครับ เป็นการสอนกันเลยนะครับนะ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยครับผม หน้า เจ็ดสิบสอง นี้นะครับ หัวข้อเรื่องใหญ่คำสั่งบอกว่า listen and say the chant say the chant นะครับ แปลได้สองอย่างนะครับ คือแปลว่าร้องเพลงกับแปลว่าสวดมนต์นะครับนะ แต่ในหนังสือนี้หมายถึงร้องเพลงอย่างเดียวนะครับ ไม่มีบทสวดมนต์นะครับนะ say the chant นะครับ ร้องเพลง then นะครับ ได้แล้วหลังจากนั้นนะครับ แปลว่าและแล้วแปลว่าหลังจากนั้น ก็ให้ชี้นะครับ point to the map ให้ชี้ไปที่แผนที่นะครับนะ แผนที่ด้านล่างเนี่ย ให้ชี้ว่าประเทศไหนอยู่ตรงไหนนะครับ as แปลว่าในขณะที่นะครับ ในขณะที่คุณ ร้องเพลงตามอยู่นั้นนะครับนะ ร้องเพลงตามคลิปซีดีนะครับ เดี๋ยวกับผมจะเปิดซีดีให้ฟัง นะครับ ชื่อเพลงก็คือ Our Neighbor นั่นก็คือเพื่อนบ้านของเรานะครับนะ แปลว่าเพื่อนบ้านของเรา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาฟังเสียงเพลงต้นฉบับกันก่อนเลยนะครับ แล้วผมก็จะมาแปลให้ครับผม
C D Script thirty-four for Student's Book. Activity six. Listen and say the chant. Say the chant, then point to the map as you chant along. Our neighbors. Myanmar, Laos, Vietnam, Cambodia, Malaysia, Indonesia, the Philippines, Singapore, Brunei, and Timor-Leste are our neighbors. Where are they? In Southeast Asia.
โอเคครับ เสียงเพลงจบไปแล้วนะครับ ทีนี้กับผมจะมาแปลให้นะครับนะ นั่นก็คือเป็นชื่อประเทศในเอเชียเรานะครับ ในเอเชียอาคเนย์นะครับนะ ก็คือ สิบ ประเทศ แต่ว่ามีแถมติมอร์เลสเตมาอีกประเทศหนึ่งก็คือเป็น สิบเอ็ด ประเทศนะครับ ก็มีประเทศพม่านะครับ ประเทศลาว ประเทศเวียดนาม ประเทศกัมพูชา ประเทศมาเลเซีย ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศสิงคโปร์ บรูไน และก็ติมอร์เลสเต Are our neighbor นะครับ ประเทศเหล่านี้หลายประเทศเป็นพหูพจน์นะครับ กริยาก็เป็น are นะครับ ก็คือเป็นนะครับ เป็นเพื่อนบ้านของเรานะครับ neighbor นะครับ ตัวนี้อ่านว่า neighbor แปลว่าเพื่อนบ้านนะครับ our ของพวกเรานะครับ Where are they? Where are they ในที่นี้หมายถึง they ในที่นี้หมายถึงประเทศเหล่านั้นนะครับ ประเทศเหล่านั้นอยู่ที่ไหนนะครับอ๋อไม่ใช่พวกเรานะครับโทษทีนะครับนะ ไม่ได้พวกเราอ่ะคีย์บอร์ดครูพี่นันจิ้มไม่ไปแล้วนะครับนะ ประเทศเหล่านั้นนะครับนะ ประเทศเหล่านั้นอยู่ที่ไหนนะครับนะ Where are they นะครับ ประเทศเหล่านั้นหรือ they ในที่นี้นะครับหมายถึงประเทศเหล่านั้นแหละที่เอ่ยชื่อมานะครับ อยู่ที่ไหน ก็เลยตอบว่า in Southeast Asia ก็อยู่ในตะวันออกเฉียงใต้ หรือว่าอยู่ในเอเชียอาคเนย์นั่นเองนะครับ There ตอบได้สองอย่างนะครับ in Southeast Asia หรือ they are in the Southeast Asia นะครับ เป็นเพลงนะครับนะ ก็เลยแปลให้อย่างนี้นะครับผม ทีนี้มาต่อกันอีกนะครับ ก็คือมาดูประเทศประเทศไหนอยู่ตรงไหนนั่นเอง อันนี้นักเรียนเดี๋ยวนี้นะครับ มีโทรศัพท์มือถือนะครับ สามารถดูได้สะดวกกว่ารุ่นคุณครูนะครับ รุ่นคุณครูนี่ไม่มีนะครับ โทรศัพท์มือถือ จะดูได้ก็ในหนังสือนะครับ ถ้าหนังสือเขาเขาพิมพ์มาให้นะครับ หรือไม่ก็ไปดูในลูกโลกนะครับ ที่โรงเรียนซึ่งมีอยู่ใบเดียวนะครับ ลูกโลกก็หมุนดูกันจนจนมองชื่อประเทศไม่เห็นนะครับนะ นี่ก็คือประเทศพม่านะครับ ประเทศเวียดนาม ประเทศลาว ประเทศไทย ประเทศกัมพูชานะครับ ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศบรูไนดารุสลาม ประเทศมาเลเซีย ประเทศสิงคโปร์ ประเทศอินโดนีเซีย ติมอร์เลสเตอยู่นี่นะครับ ติมอร์เลสเต ก็จบหน้าที่ เจ็ดสิบสอง ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันใหม่ในหน้าที่ เจ็ดสิบสาม เลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.